บทที่เจ็ดสิบสามตบปากหนึ่งร้อยครั้ง คำพูดนี้พูดออกมาสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปพร้อมกัน กู้ตงเซินกำลังจะมีเรื่องกับไปกวาง มึงพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร มึงรู้ไหมว่าคุณชายไปของพวกกูคือใคร หวังเจียงชี้ไปที่กู้ตงเซินแล้วพูด ตะคอกเป็นแค่อันธพาลระดับจังหวัดแต่กล้าไม่เห็นคุณชายใหญ่ตระกูลไปอยู่ในสายตา คงไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าคำว่าตายเขียนยังไง กูไม่สนใจว่าถึงจะเป็นคุณชายขาวคุณชายดำอะไร กล้าทำร้ายคุณหนูสวีกูก็จะทำให้ถึงกลายเป็นคุณชายตาย กู้ตงเซินพูดด้วยเสียงเย็นชาในเมื่อคิดดีแล้วว่าจะมีปัญหากับตระกูลไปถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่มีอะไรให้กลัว แล้วเกิดเรื่องขึ้นล้วนสามารถโยนไปให้เฉินเฟิงถ้าหากว่าเฉินเฟิงไม่มีปัญญาจัดการอย่างมากเขาก็เก็บข้าวของแล้วหนีไป มึงอยากตายใช่ไหม ใบหน้าของไปกวางยี่เต็มไปด้วยความโกรธเคืองเขาลุกขึ้นมาจากโซฟาอย่างแรงกู้ตงเซินรู้ว่าเขาเป็นใครแต่ก็ยังกล้าไม่เคารพเขานี่ไม่ใช่ว่าเป็นการรนหาที่ตายงั้นหรอ คนนามสกุลไปที่นี่คือเมืองชางโจวไม่ใช่จินหลิงของพวกมึงถ้ามึงอยากจะทำตัวกร่างก็ไสหัวกลับไปที่จินหลิง กู้ตงเซินหรี่ตาลงพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ได้ ดีมากไปกวางยีกำหมัดแน่นในตาของเขาเคล้าไปด้วยความอาฆาต คุณชายไปพวกเรากลับกันก่อนเถอะครับผู้ชายที่ดีไม่ยอมเสียเปรียบกับเรื่องตรงหน้าไว้รอกลับจินหลิงพวกเราค่อยให้ไอ้พวกบ้านนอกพวกนี้รู้ว่าอะไรคือการตายทั้งเป็น เมื่อเห็นสถานการณ์ไม่ดีหวังเจียงก็ยิ่งอยากจะพาตัวไปกวางออกไปจากห้อง ถึงแม้ไปกวางยี่จะรู้สึกไม่พอใจแต่นี่คือถิ่นของคนอื่นเขาที่ไม่รู้จักคนและไม่คุ้นชินพื้นที่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆหาคนมาช่วยไม่ได้จริงๆกล้าให้กูรู้จักชื่อของมึงไหม ไปกวางยี่มองเขมองอไปที่กู้ตงเซินถามเสียงเหี้ยม กู้ตงเซินหัวเราะในลำคอแล้วพูดขึ้นกูนามสกุลกู้ชื่อตงเซินจำเอาไว้ให้ดี กู้ตงเซินดีกูจำเอาไว้แล้วไปกวางยี่จ้องมองไปที่กู้ตงเซินแล้วเตรียมที่จะออกไป เดี๋ยวก่อนอยากจะไปแล้วหรอ กู้ตงเซินกลับยิ้มอย่างมีเลศในแล้วยืนอยู่ตรงหน้าไปกวางยี่ ถึงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง สายตาของไปกวางลุกเป็นไฟเขายอมถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วแต่กู้ตงเซินกลับไม่อยากปล่อยเขาไป ถึงทำร้ายคุณหนูสวีแล้วอยากจะไปแบบนี้มันคงไม่เข้าท่ามั้งกู้ตงเซินพูดเสียงเรียบถ้าเป็นไปได้แน่นอนว่าเขาอยากจะให้ไปกวางยีไปแต่ถ้าเฉินเฟิงมาถึงเห็นสวีเฟยหลงถูกทำร้ายแต่เขากลับไม่ได้ทำอะไรเฉินเฟิงคงจะถลกหนังเขาออกมา นางสารเลวนี่ไม่เคารพคุณชายไปของพวกกูทุบตีมันแล้วจะทำไมฮะ ไปกวางยี่ยังไม่ได้พูดอะไรหวังเจียงกลับพูดออกมาอย่างมีเหตุมีผล สีหน้าของกู้ตงเซินเย็นเยือก กูคุยกับหัวหน้าของมึงจึงมันก็แค่หมารับใช้ มาเสือกออะไร โจวจิ้งหลงตบปาก หนึ่งร้อยครั้ง ครับท่านเซิน โจวจิ้งหลงยิ้มอย่างมีเลศนัยแล้วมองไป ด้านหน้าเขาไม่ชอบหวังเจียงมานานแล้วทั้งๆที่เป็นแค่หมารับใช้ตัวหนึ่งแต่กลับเห่าเสียงดังกว่าเจ้านายของมัน อย่างไปกวางยี่ ทำอะไร กูขอเตือนพวกมึงเอาไว้ก่อนนะกูเป็นถึงคนของตระกูลไป พียะ หวังเจียงยังไม่ทันพูดจบโจจิ้งหลงก็ตบไปที่หน้าของหวังเจียงอย่างแรง ตบไปหนึ่งครั้งก็ทำให้ฟันของหวังเจียงร่วงออกมาสองซี่ เห็นได้ชัดว่าโจจิ้งหลงใช้แรงมากขนาดไหน คุณชายไป หวังเจียงจับหน้าแล้วมองไปที่ไปกวาง อย่างขอความช่วยเหลือ สีหน้าของไปกวางยี่ดูไม่ดีเท่าไหร่ กู้ตงเซินอย่ารังแกคนมากเกินไป ยังตบปากไม่เสร็จเลยก็บอกว่ารังแกคนมากเกินไปแล้วหรอ กู้ตงเป็นหัวเราะออกมาแล้วพูดขึ้น จิ้งหลงตบต่อ ครับท่านเซิน โจจิ้งหลงพยักหน้าด้วยความดีใจ ไปกวางยี่กำหมัดแน่นแต่ก็ไม่ได้ห้าม พียะ บอกว่าพวกกูเป็นคนบ้านนอกหรอ พียะ บอกว่าพวกกูเป็นคนดอยหรอ พียะ บอกว่าท่านเซินของพวกกูเป็นหมาแมวหรอ โจจิ้งหลงให้คนจับตัวหวังเจียงเอาไว้ แล้วตบไปที่หน้าของหวังเจียงเหมือนไม่ต้องการเงิน ตอนแรกเริ่มหวังเจียงยังมีการขอร้องให้ปล่อยเขา แต่พอตบไปตบมาหวังเจียงก็ไม่มีเสียงร้องเขาถูกโจจิ้งหลงตบจนสลบไป หลังจากนั้นสองนาทีโจจิ้งหลงหายใจหอบมองไปที่กู้ตงเซินด้วยความเคารพ แล้วพูดขึ้น ท่านเซินครับไม่มากไปไม่น้อยไปครบหนึ่งร้อยที่พอดีครับ อืมไม่เลวเลว เวลานี้หน้าของหวังเจียงบวมเหมือนหัวหมู มองดูแล้วไม่เหมือนคนเลยแม้แต่น้อย กู้ตงเซินยิ้มแล้วพยักหน้าด้วยความพอใจ คนนามสกุลไปมารับใช้ของมึงกูได้สั่งสอนแทนถึง แล้วตอนนี้เรามาคอวรมาคุยกันเรื่องระหว่างมึงกับคุณหนูสวีแล้ว กู้ตงเซินมองไปที่ไปกวางยี่แล้วพูดขึ้น มึงอยากจะคุยยังไง ไปกวางยี่กัดฟันกรอดแล้วพูดที่ละค่ำมึงคุกเข่าลงแล้วขอโทษคุณหนูสวี จากนั้นตบหน้าตัวเองตบจนกว่าคุณหนูสวีจะยกโทษให้มีงอ กู้ตงเซินพูดเสียงเรียบแต่เขารู้สึกว่าตนเองมีเมตตามากพอแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นเฉินเฟิงเกรงว่าไปกวางยี่คนนี้อย่างน้อยๆต้องทิ้งนิ้วมือเอาไว้ที่นี่สองนิ้ว กู้ตงเซินฆ่าได้หยามไม่ได้หน้าของไปกวางยี่แดงก่ำให้เขาคุกเข่าให้ผู้หญิงคนหนึ่ง และยังต้องตบหน้าตัวเองแบบนี้มันต่างอะไรกับฆ่าเขาถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปชีวิตนี้ของเขาไปกวางยื่อย่าคิดจะเงยหน้าอีกต่อไป ไอโยยังจะมาพูดต่อความยาวสาวความยืดกับกูอีก คนนามสกุลไปถึงคิดว่ากูไม่กล้าฆ่ามึงจริงๆหรอ กู้ตงเซินขมวดคิ้วเป็นปมแล้วพูดขึ้น สวีเฟยหลงเม้มริมฝีปากแดงรู้สึกว่ากู้ตงเซินทำแบบนี้เกรงว่าจะเกินไปแล้วแต่นั่นไม่ได้เป็นเพราะเธอสงสารไปกวางยี่ ความเป็นจริงนั้นเวลานี้เธอมีใจคิดที่จะฆ่าไปกวางยี่แต่ว่าเธอเป็นกังวลกลัวว่าถ้ากู้จงเชิญทำผิดต่อไปกวางมากเกินไปจะทำให้ไปกวางยี่แก้แค้นด้วยความบ้าคลั่ง การแก้แค้นนี้กู้ตงเซินคงไม่สามารถแบกกลับได้ สีหน้าของไปกวางยี่เขียวช้ำไปหมด กัดฟันกรอดเสียงดัง คุกเข่าหรือว่าตาย นามสกุลไปรีบเลือกเร็วขึ้นถ้ายังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกูเลือกให้มีงอเอง กู้ตงเซินพูดอย่างเหลืออด กู้ตงเซินกูจะทำให้มึงเสียใจที่ทำแบบนี้ลงไป ไปกวางที่มองไปที่กู้ตงเซินด้วยสายตาอาฆาต จากนั้นก็มีเสียงผละดังขึ้นคุกเข่าอยู่ตรงหน้าสวีเฟยหลง ขอโทษ ไปกวางยี่กัดฟันพูด หลังจากที่พูดจบก็ยกมือขึ้นแล้วตบไปที่หน้าของตนเอง ให้ตายสิ ถึงใช้แรงมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ไม่ได้กินข้าวมาหรอ กู้ตงเซินพูดแล้วเอาขาเตะไปที่หน้าของไปกวางยี่ ความอับอายที่รุนแรงนี้ทำให้ไก่กวางยี่โมโหจนแทบจะเป็นลมไป ท่านเซินช่างเถอะครับปล่อยพวกเขาไปเถอะ สวีเฟยหลงถอนหายใจแล้วพูดขึ้นการที่กู้ตงเซินทำแบบนี้กับไปกวางยี่ เกรงว่าเรื่องนี้คงไม่มีทางแก้ไขหลงเหลืออีกต่อไปแล้ว ในเมื่อคุณหนูสวีพูดแล้วจึงก็ไสหัวออกไปเถอะ กู้ตงเซินผายมือเหมือนไล่แมลงวันแล้วพูดขึ้น ไปกวางยี่ไม่ได้พูดจาเหี้ยมโหดอีก เพียงแค่มองไปทางกู้ตงเซินและสวีเฟยหลงด้วยความโกรธแค้น จากนั้นหมุนตัวเดินออกไป รอให้เขากลับไปถึงจินหลิงเขาจะทำให้กู้ตงเซินชดใช้ หลังจากไปกวางยี่ไปแล้วนั้นสวีเฟยหลงถามด้วยความไม่เข้าใจ ท่านเซินเมิ่งเหยาเป็นคนบอกคุณหรอว่าฉันอยู่ที่นี่ สามารถทำให้กู้ตงเซินออกหน้าได้ เกรงว่าจะมีแค่เสี่ยเมิ่งเหยาเท่านั้น เพียงแต่เสี่ยเมิ่งเหยามีความสามารถที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เออใช่ครับคุณหนูเสี่ยให้ผมมา กู้ตงเซินลังเลพักหนึ่งจากนั้นพูดขึ้นมีความเป็นไปได้ที่เสี่ยเมิ่งเหยาจะไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเฉินเฟิงคือใคร ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่กล้าบอกว่าเป็นเฉินเฟิง สวีเฟยหลงไม่ได้พูดอะไรอีกเห็นได้ชัดว่าท่าทีของกู้ตงเซินในตอนนี้กำลังพูดโกหก เช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือเฉินเฟิงเป็นคนบอกให้เขามาอีกทั้งเฉินเฟิงยังไม่ยอมให้เขาพูด ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ